บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบีนัสตะอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอชุกรขอบคุณ เอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ ได้ไว้ชีวิตพวกเรา มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ รวมทั้งตัวผมและก็ตัวพี่น้องผู้ศรัทธาในพระองค์ทุกท่าน นะครับ เอ่อพี่น้องครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน เนื่องจากว่าผม มีภารกิจยุ่งไม่ค่อยมีเวลา จะมานั่ง อัดคลิปทำคลิปวิดีโอแล้วก็นำมาเสนอกับพี่น้องนะครับที่ผ่านมา ก็เลยห่างหายกันไปหน่อย ห่าง ทิ้งช่วงไปหน่อย พี่น้องครับวันนี้ผมมีเรื่อง ศาสนา เรื่อง บุคคล นะครับ ที่ ถูก โจมตีถูกขนานนามถูกตั้งฉายาถูกหุกกลมเอาไว้เรียบร้อย นะครับ ว่าเป็นคนที่ นอกรีต นะครับเป็นมัซฮับ ที่ห้า วันนี้ผมจะนำเสนอกับพี่น้องในเรื่อง แล้วก็หัวข้อ คำว่า ตามล่าหาความจริง นะครับ ใครคือ วะฮาบี นะครับพี่น้อง เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านที่ทำการโจมตีกล่าวหา ว่า พวกวะฮาบีนี่เป็นพวกที่ว่าดอลาละหลงผิดพวกนอกรีต บางที พี่น้องของเราได้ไปดูได้ไปฟับรับชมรับฟังว่าพวกวะฮาบีนี่เป็นพวกนอกรีตพวกที่หลงผิดพวกดอลาละดอลาลานนะครับพี่น้องบางทีอาจจะเป็นแผนการของกลุ่มชีอะห์รอฟิดอ ที่เอามาโพสต์ก็ได้นะครับวันนี้ เรามาตามล่าหาความจริงกัน นะครับว่าวะฮาบีคือใคร นะครับพี่น้อง <coughs> ชีวประวัติ ของเชค มูฮัมหมัดอิบนิ อิบนุอับดินวะฮาบ นะครับให้พี่น้อง ฟัง เล็กๆน้อยๆนะครับ <coughs> ว่ามัน ตรงกันไหม กับที่ พี่น้องมุสลิมเราหลายๆกลุ่มหลายคนที่กำลัง สร้างความวุ่นวาย สร้างความเข้าใจผิดให้ให้กับพี่น้องมุสลิมของเราเป็นจำนวนมากนะครับ ท่านเชคมูฮัมหมัด เป็นบุตรของอับดุลวะฮาบ บุตรของสุไลมาน บุตรของอาลี บุตรของมูฮัมหมัด บุตรของอามัด บุตรของรอชิด บุตรของบุรอต อัตไตมีมี อันนัจยดี ท่านสืบเชื้อสายมาจาก เผ่าตะมีมแห่งแคว้นนัด บรรดานักประวัติ ทางสายพันธุ์ต่างลงความเห็นว่า ตระกูลตะมีม เป็นลูกหลานของอินยาส บุตรมุตอร โดยเหตุนี้ทำให้เชื้อสายของท่าน กับเชื้อสายของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับไปบรรจบที่อินยาส อิบนุมุตอร ปู่ลำดับที่สิบหก ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ เชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดิลวะฮับ นะครับพี่น้อง เกิดในปีฮศ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ทับคศหนึ่งเจ็ดศูนย์สามณเมืองอุยัยนะ ในหุบเขา ฮานิฟะซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของแคว้นนัด และทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมือง อาริยาต เมืองอุยัยนะ สมัยนั้นมีสอง ตระกูล นะครับ ตระกูลที่มีอำนาจ ในการปกครองได้แก่ตระกูล มุฮัมมัด อีกตระกูลหนึ่งเป็นตระกูลทางด้าน วิชาการและทางศาสนาคือตระกูล <coughs> กุนมุชารอกุนมุชารอฟ ซึ่งเป็นตระกูลที่เชคมูฮัมหมัดอิบานิ อิบนุอับดินวาฮับสังกัดอยู่ บิดาของท่านเป็นตุลาการอยู่ในเมืองอุยัยนะห์ นะครับพี่น้องและเป็นนักวิชาการฟิก ตามแนวทาง ของอิหมัมอามัดบินฮัมบัน หรือที่ บ้านเราเรียกกันว่า มัสมัดมัซฮับอิหมัมฮัมบาลีนะครับพี่น้องขณะเดียวกันท่านทำการสอนวิชาฟิก และหะดีษ ให้แก่ผู้ที่สนใจ ในเมืองอุยัยนะห์ ทั้งในมัสยิด นะครับและในบ้านของท่าน แต่ถ้าว่าการศึกษาในสมัยนั้นยังไม่เป็นระบบเช่น ปัจจุบัน นะครับพี่น้อง พี่น้องครับ <coughs> นี่คือประวัติ ของ ท่านเชค มูฮัมหมัด อิบนุอับดิลวะฮาบ ที่พี่น้อง ทั้ง พี่น้องชาวชีอะห์ พี่น้องมุสลิมของเรากำลังโจมตีอยู่ว่า พวกวะฮาบี พวกวะฮาบีเนี่ยนะเป็นพวกที่ดอลาละเป็นพวกที่ว่าหลงผิด เป็นพวกที่มีมัซฮับที่ห้า นะครับเป็นพวกนอกรีตนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ ผม ในฐานะที่ว่าเป็น บ่าวของ อัลลอฮ์คนหนึ่งเป็นอุมมะห์ของท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือท่านนบีมูฮัมมัดคนหนึ่งนะครับ จะได้นำ ความจริง มาบอกและนำเสนอให้กับพี่น้อง นะครับพี่น้องให้พี่น้องได้เข้าใจว่า เชค มูฮัมหมัดนี้คือใคร แล้วก็ เป็นพวกวะฮาบีจริงหรือไม่ตามที่เขาว่า นะครับบางทีพี่น้องครับ ผมพูดปากเปล่า โดยไม่มีหลักฐานพี่น้องอาจจะว่า ไม่เชื่อ ตามที่ผมพูดให้พี่น้องฟังและก็นำเสนอพี่น้องฟังนะครับพี่น้องผมไม่ได้พูดปากเปล่าผมไม่ได้พูดด้วยสติปัญญาของผมเองแต่ผมพูดด้วยหลักฐานนะครับหลักฐานอยู่ในหลักฐานตำรานะครับ เกี่ยวกับว่าพวกวะฮาบีพวกวะฮาบีเนี่ยอยู่ในมือผมครับ พี่น้องผม อ่าเนี่ย เอามาไอโชว์ แล้วก็นำเสนอให้พี่น้องฟัง นะครับผมมีหลักฐานนะครับพี่น้องครับผมมีหลักฐาน ผมไม่ได้พูดด้วยความคิดของผมเองนะครับอารมณ์ของผมเอง แล้วก็ผมก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่าย พวกวะฮาบีนะครับเฉพาะวันนี้พี่น้อง ผมขอนำเสนอกับพี่น้องสั้นๆเพียง เล็กๆน้อยๆเพียงแค่นี้ยังเหลืออีก ต่อไปเยอะแยะนะครับเกี่ยวกับว่า เชคมูฮัมหมัด อิบนุอับดิลวะฮาบนี่นะครับ ที่ว่าถูกขนานนามว่าเป็นพวกวะฮาบีเป็นพวกวะฮาบีพวกคณะใหม่พวกโกมูดอนะครับยังมีอีกหลาย อีกยาวนะครับเชค ของไอ้ มูฮัมหมัดอิบนุอับดิลวะฮาบเนี่ยยังมีอีกหลายขั้นหลายตอนเอาไว้โอกาสต่อไปนะครับพี่น้อง ผมจะนำเสนอให้พี่น้องฟังอีกเพราะว่าตอนนี้ก็ คิดว่าพอแค่นี้ก่อนถ้าขืนพูด เอ่อเกี่ยวกับว่า ประวัติของพวกวะฮาบีนี่เป็นยังไง เวลามันก็ เยอะนะครับใช้เวลาเยอะเวลาพี่น้องเปิดมาฟังมาอ่านนี้ถ้าผมอธิบายนำเสนอกับพี่น้องเยอะเกินไปนี่ พี่น้องก็เบื่อที่จะฟังนะครับเพราะฉะนั้นเอาพอหอมปากหอมคอ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่อง วะฮาบีตามล่าหาความจริงวะฮาบีคือใครเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง <coughs> วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์